อุ้ย โอ้โห อุ้ย อุ้ย กัดเลย เห็นไหม สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะครับน้าTHOENGนะครับทริปนี้ จะมาตีปลาช่อนครับผมนะมารื้อฟื้นความทรงจำนิดนึงนะไม่ได้ตีหนอนยางมานานเลยนะครับผมกับคัน UL นะครับชุดเล็กๆนะครับนะกับหนอนยางนะครับผมนะ โอเคขออนุญาตเตรียมเหยื่อแป๊บหนึ่งครับ นี่เลย อุ้ยทริปนี้นี่เลยครับผม เหยื่อยางพริ้มครับผมนะ กับตัวเบ็ดเบอร์ 2O นะครับผมนะ รุ่น JR ครับผมไอ้ปล้องครับ วันนี้ใช้ชุดเล็กๆนะครับเล่นเบาๆนะครับผมปลาช่อนคลองครับผมหยอดหยอดย่อนย่อนนะฮะ ตี 9 จุดนะ เดี๋ยวมาลองลุ้นดู ว่าหลังจากที่ ห่างหายอุ้ย โอ้ ตายห่าโอ้โห โอ้ โอ้ เบ็ดตกเลย โอ้ เริ่มคลิปก็ <coughs> จะรอดไปเนี่ยคลิปนี้ โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหตกเสียเลย หลังจากที่ ห่างหาย โอ้ย โอ้โหตกใจหมดเลย หลังจากที่ห่างหายทริปตีเหยื่อยางมานานนะครับผมนะมาลื้อฟื้นความทรงจำนิดนึงนะครับ นะห่างหายไปนานเลยนะครับกับ ตีหนอนยางนะครับเดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมว่าทริปนี้จะหมานไหมนะครับ ก็จะไปหลายๆที่นะฮะ เราจะเล่นแบบ no single rig นะฮะ แบบว่าไม่ต้องใส่ตะกั่วนะครับลากผิวน้ำแบบนี้มาเลย แบบนี้มาเลยครับผม โอเค นี่ฮะ เหยื่อยางพริ้มกับเบ็ดเบอร์ 2O เดี๋ยวไปติดตามชมผลงานนะTHOENGครับ อุ้ย โอ้โห โอ้โห กัดใกล้เลยฮะ ยังวิ่งอยู่ นี่ท่านผู้ชม เรียบร้อยครับผม ปลาช่อนครับผมทริปนี้ เปิดตัวมาก็โอ้โหกัด ใกล้ๆครับผม หน้าท่อ นะลากผ่านหน้าท่อมาโดนเลยนะ ว้าวสุดยอดครับผมโอเค ฝากไปด้วยครับเหยื่อยางพริ้มครับผม อุ้ยกัด โอ้โห ไซส์ใหญ่ด้วย น่าจะส่งนานๆกว่านี้นะ ขอไม่โผล่ครับ อุ้ยกัดซ้ำครับผม มีกัดซ้ำครับ คราวนี้ส่งยาวนิดนึง อู้ โอ้โห วัดพลาด อุ้ยกัด รอด ฮะ เหยื่อยางพริ้มครับผม ไซส์เล็กไปนิด โอ้โหขอปล่อยแล้วกันนะครับผมนะตัวนี้ อุ้ยไปละ ไป ไซส์เล็กมาก ดูต่อดูต่อ อุ้ย อุ้ยกัดเลยเห็นไหม ตัวที่สอง มีไซส์ไหมเนี่ย อุ้ยตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับผมนี่ฮะ ว้าว เหยื่อยางพริ้มครับผมไม่พลาดครับผม นี่ครับ เหยื่อยางพริ้ม นี่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปฝากเพื่อนดีกว่าครับผมนะ เห็นบ่นว่าอยากจะเอาปลาช่อนไปฝากแม่ครับเอาไว้ตำน้ำพริกนะครับผมนะ นี่ครับใสสวยเลยฮะเหยื่อยางพริ้มครับผม นี่เรียบร้อย วัดอยู่ โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย อีโดแง่แบบเนี้ย โอ้ย ไอ้ป๊อกครับ โอ้โห หมายนี่มีไอ้ป๊อก โอเค มาถึงบ้านเพื่อนแล้วสุโจ
นี่ท่านแล้วไปกัน
โอเค
เอาไปนั่งก่อนนะ
เอาไปฝากแม่มา เห็นบ่นอยากได้ปลาช่อนเนี่ยเก็บ
โอเคท่าน
2ตัว นะครับผมนอกนั้นปล่อยตัวเล็กเกินเก็บได้2ครับ <laughs> อ้าว รอมันโตก่อน เอาไป นี่ครับ
จะตายได้กันท่าน
ยังสดๆ
โอ้
2ตัวพอไหม
พอแล้วท่านโอเค thank you thank you
โอเค ครับผมเจอใหม่ทริปหน้าครับทริปนี้สวัสดีครับ เรียบร้อย